เป็นที่มาของเรื่องนี้ครับ มวยเควันที่บอกได้คำเดียวว่าน็อกถึงเลือดสาดเป็นยังไง ไปดู
อันดับที่สิบยืนจดจดจ้องจ้องมองหาช่องจะต่อยแล้วพี่นวมแดงกระสบโอกาสอัปเปอร์คัตไปทีแต่โดนไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก่อนพี่แกจะซวยเจอหมัดไปทักทายที่ปลายคางลงไปนอนอาลากช่างสิ้นสภาพนักศึกษาต้องร้องหาคุณพ่อคุณแม่มาหิ้วกลับบ้านเลยฮะต้องบอกว่าหมัดนี้ปล่อยไปทีกรามนี่เก็บของย้ายหนีเลยหน้าสั่นกันไป อันดับที่เก้ามาถึงพี่เมียโก้แกโร่เข้าไปเตะเข้าหน้าพร้อมบอกว่าพระอินทร์เรียกให้มึงไปเฝ้าซะแล้วแกก็หลับสนิทสิทธิ์ต้องมาหามลงครับดูฮะเน้นๆนะหูพี่แกมียุงนะพี่เมียโก้แล้วบอกใจดีใช้ตีนไล่ยุงให้เล่นเอาซะหูนี่ดังวีไปสี่วันเลยโอ้โหดอกนี้นี่หูนี่กลายเป็นฮีเลยฮะ อันดับที่แปดครับมาถึงพี่เรกถอยหนีแล้วปรีเข้าไปเจาะยางแต่ยางนี่แข็งอย่างกับมิชลินล้มยากพี่เลบอกยากแหละงั้นเจอนี่หมัดขวาผ่านนรกคู่ชกแกนี่สลบคาที่ลงไปนอนฝันดีทันทีเลยฮะโอ้โห จังหวะพลาดท่านี่เห็นชัดเจนครับกล้ามเนื้อใบหน้านี่แม่งแทบจะแยกออกจากกันจากแรงหมัดที่จัดว่าไม่ต่างอะไรกับเอาค้อนมาทุบเฮ้ยเอ้ยพี่จบแมตช์นี้ไปยันฮีเลยผ่ากรามใหม่ดีกว่าน่าจะได้เกาหลีอันดับที่เจ็ดมาถึงไม่ต้องเยอะแยะพี่แกจัดหน้าแข้งไปฟาดแม่งที่ใบหน้าล้มตายห่ากันตรงนั้นเลยฮะและพี่แกนี่เป็นคนไทยด้วยก้าวไกลแก่นนรสิงห์พี่แกไม่มีที่พาดพิงแข้งเลยฝากแม่งไปที่ใบหน้าไมตี้โมซึ่งกำลังจะโชว์สามหมัดต่อยพี่ก้าวไกลแต่ไปไม่ถึงความจริงก็ได้แค่ลงไปนอนฝันซะก่อน สมองเป็นยังไงบ้างวะพี่เอ้ย อันดับที่หกมาถึงพี่เมลวินแกออกอาวุธชุดคอมโบสามทีปักปักปักลงไปนอนกรามหักพักปีกว่าเลยฮะไอ้ดอกแรกนี่ไม่เท่าไหร่แต่ดอกที่สองนี่มันติดครีขึ้นเลขเหลืองกรอบแดงกันไปเลยแล้วมีซ้ำด้วยลำแข้งอีกดอกกรรมการบอกลักษณะนี้ไม่ต้องนับเรียกรถโรงพยาบาลมารับดีกว่า อันดับที่ห้ามาถึงเห็นคราบสกปรกติดปากพี่แกเลยฝากเท้าไปเช็ดออกให้แต่เช็ดแรงไปหน่อยเลยกลายเป็นโศกอนาถกรรมทำพี่ผมทองลงไปกองกับพื้นเลยดอกนี้ครับถ้าไทยๆเขาเรียกว่าบาทาลูกพระใครได้รู้จักนี่มีฟันหักมาหลายรายแล้วพี่ที่ล้มนี่ก็บอกที่กูล้มนี่ความแรงด้วยส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งนี่กลิ่นตีนนะมึงล้างเท้าว่าในสัตว์กลิ่นขี้ไก่ติดมาเลย เอานี่ไม่รู้ไปโมโหใครมาผ่ามาซัดปังปังปังล้มตึงบอกมึงไม่ต้องลุกเลยนะอันดับสี่พี่ไม้แกจัดชุดใหญ่ให้เลยฮะซึ่งนี่พี่แกก็โดนเหมือนกันครับแต่มันไม่ถึงขั้นล้มเลยสวนอัมพรสอนวายสัตว์ปล่อยหมัดมันต้องอย่างนี้โว้ยซอยไปเต็มที่พี่นี่ไม่ล้มกับน้องอโนแล้วล่ะฮะแรงสัตว์สัตว์หมัดเต็มเต็มแบบนั้น อันดับที่สามยืนเลยอยู่นิดนึงแล้วจึงไปเดินติดต่อก้านคอด้วยลำแข้งล้มแบบแม่งตายคาที่เลยชัดแค่ดูครับไม่ทักไม่ทายเดินเข้ามาซัดแบบก้านคอคลับหลับแบบหน้าสลดโจอี้บอยต้องกดไฟหันมาดูร้องอูหูเลยอือหือแข้งนี้แม่งโหดสัตว์รัสเซียเมียปูตินกินข้าวมันไก่เลย อันดับสองยืนมองกันอยู่แล้วจู่ๆพี่แบนเนอร์แกเข้าไปปล่อยหมัดซ้ายเล่นเอาตายกลางอากาศปราศจากการต่อสู้เล้าหรือเลยดูพี่แบนเนอร์แกเล่นชาร์จพลังแล้วปล่อยเข้าดังเล่นเอาพังทั้งหน้าต้องไปหาหมอจัดระเบียบเงาหน้าใหม่หมดเลยฮะเจอหมัดแรงสัตว์แบบนี้ขอตัวไปคุยกับเชือกดีกว่า เดี๋ยวนะแววตานันสอยกัญชามันหรือโดนหมัดทำไมมันลอยซะอย่างนั้น อันดับที่หนึ่งยืนดูเชิงมวยอยู่ดีๆพี่ฮาริกแกปล่อยท่าไม้ตายจระเข้ฟาดหางนำส้นตีนสู่ปลายคางโดยอาศัยแรงเหวี่ยงตามทฤษฎีของไอน์สไตน์เล่นเอาพี่แกจะตายคาเวทีน็อกหมดสภาพนับถึงร้อยก็ยังคงลุกไม่ขึ้นเจอดอกนี้ต้องใส่เอฟเฟกต์นี้เลยฮะ Monster Kill.
ใครมีเรื่องดี ใครมีเรื่องเด็ด ส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ด ตู้ปนสองปนฝบึงทองหลาง กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สอง